ไปไหนครับ
เปล่าไปเอาหญ้าค่ะไปตัดหญ้า
แล้วปีใหม่ไปไหนครับ
ปีใหม่อยู่บ้านจ้าเฝ้าบ้าน
โอ้ป่านนี้เดิน เดินไปทางไปโศกแล้วมั้งนี่วันนี้
สงสัยเป็นหลุมหมดแล้ว
เออปีใหม่ มาขึ้นบ้านใหม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
อยากมีไหมครับนี่
อยากมีค่ะ
โอ้
แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะมีนะคะไม่มีต้องรอไปก่อน
รอครับแบบเด็กให้โควิดหายครับได้กันทุกเชือกครับ ครับเป็น ทีละเชือกทีละเชือกไปนะครับ
อะไรครับ
ตอนนี้ปีใหม่เกิดนี่ตัวอย่างนี้เลยไหมฮะน่ารักอย่างนี้ไหม
ค่ะตัวแค่นี้เลยค่ะตัวเล็ก
ตัวแค่นี้เลย
ตัวเล็กกว่านี้อีก
โอ
เล็กปีใหม่ตั้วเล็กมาก ตัวไม่ใหญ่ขนาดน้องเมษา แต่ว่าก็ซนน่ารักเหมือนกันค่ะ
อ๋อ อืม
ตัวเล็กๆวิ่งคล่อง วิ่งเร็วมาก
อืม เฮ้ยเมษากินอะไรอะ เมษากินอะไรอ่ะ
โอ้มีเฮา
มีเหามีเหาด้วยเอาเลยครับหาเหาเลยครับแบน แบนอ้าปากแบน
ไม่เหาหรอ
มีแต่บ่หลาย
อืม
ปีใหม่บ่มีเด้แต่น้อย
บ่เอาว่าหลาย
ๆปีใหม่แต่น้อยๆบ่มีเหาเด้ใหญ่ขึ้นมากก็บ่มี
อืม
โอ้น่ะ
ไม่แม่
แม่เขาบ่มีหรือเปล่า
ค่ะบ่ค่ะแม่กับบ่มีค่ะ
แม่เขาไม่เห่าวะ
อันนี้มีแต่บ่หลายเด้อนี่
แม่ตายก็ไม่มี
อืม
แต่ธันวาตอนนั้นเฮาเยอะ
เหา โอ้ยขนแม่
อืม อืมเชื่องนะครับเชื่องคนเพราะว่าอยู่กับคน
หนู
เล่นกับคน
นี่เด้ทั้งนี้
เวลาเราหาเหาให้ช้าง มันก็รู้สึกเพลินนะครับ
บุญบุญบุญ
ไม่ให้หามาทางนี้มาทางนี้
เนาะ
ถอยถอยถอย
อืมอืมอืม
ถอย
อืมอืมอืม
มันเห็นรุ่นแล้วใช่ไหมน่ะ
หามันถมหยอง
อืม
ตัวเท่า
ถมหยองเหมือนใคร
กันเลยหรือเปล่า
โดนใครมันพ่อเองวะ
เหมือนพ่อ อะไรไหมนี่มันยองยองอยู่
อืม
นะคะไม่ยอมเหมือนพ่อเลย
โอ้ ดารามาวะ ดารามาตอนจบ
แตกมาหลายมาได้ตา
เออไปไหนมาครับ เขารอกันนะครับไปไหนมาครับ
จะรอทำไม
เอาคุณบอกคุณจะมาเนาะพี่ใหญ่
มาอยู่แล้ว แต่ว่าให้เขาขึ้นไปเลย
โอ้นะครับเพลงมาตอนจบนะครับ
ตอนจบมาก็ดีแล้ว
เฮ้ยดีกว่าไม่มา
ดีกว่าไม่มา
นั่นไง นี่
มาสายยิ่งดีกว่าไม่ได้มา
เออ อืม อืม
ครับ ปากห้อย มันห้อยจริงๆวะนู่น ดูสุสโนดู
ไม่ว่านะ
ก็เราไอ้เจียงมุดลุงเนี่ยเฮ้ยเนี่ย
เดี๋ยวคุณเคยเห็นไอ้ของขลังแบบนี้ไหมครับสมัยก่อน
นะ
หายากนะส้นนี้นี่
โอ้นี่ใช่ไหมครับโอ้อันนี้กำลังเคยเห็นรุ่นนี้แหละครับ
โอ้ หายากนะนี่เส้นนี้นะ
กำลังเห็นรุ่นนี้แหละครับ
แต่ก่อนมีแต่โซ่นะแต่ว่าสีทองอะหายากนะครับ
สีทองมันเป็นของปลอม
ของปลอมของปลอมไปนี่เอาไปกลับบ้านเราของปลอม เอาของแท้มาเปลี่ยนนะ
ก็ อันนี้ของแท้นะครับนี่
วัยรุ่นเขาก็
นี่ของแท้
ของปลอม
ของปลอม
อันนี้ของแท้ แต่มันไม่ได้ขลังอะไรหรอก
อืม
เขาให้ทำแบบนี้ก็ทำไปตามเขา
อืม
ไม่รู้เรื่องกับเขาหรอกแล้วแต่เขาจะบอกให้ทำยังไงก็ทำไปอย่างนั้นแหละ
เออ เออ อืม
นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วครับจะเลิกก่อน
ดีแล้วดีแล้ว
กินข้าวยัง
เรียบร้อยแล้วเขาจะรอคุณเนี่ย
ไม่กินดอกมาหลังเขาก็ไม่ต้องกิน
คุณไปงานไหนมา
นะ
ไปงานแสมา
ไปงานบ้านสโน
อันนี้รับงานซ้อนนะครับนี่
งานมัน ซ้อนกันเลย 3-4 งานอะไร
นั่นว่าแล้วมาแล้ว
มีตัดงานไหมวันนี้
เออ
ไม่มี
ตัดงานวันไหนตัดงานวันไหน
เดี๋ยวยังไม่รู้
ไม่ตัดงานไอ้พายสักใบบ่
ไม่รู้สักใบก็ไม่รู้กับเขา
เอาเขาก็ว่ามาถามพ่อใหญ่
ถามพ่อใหญ่ก็ต้องถามพ่อใหญ่ตุ้ย
โอ้ ทีมงานเขานะครับคู่หูคู่หู
ครับรอตุ้ย เราพยายามมาจี้
จะเอาเตียงกลับแล้วนะครับ นี่กับเมษา เมษากิน
นาที
น่ารักนะครับช้างเด็กนี่
โอ้ดูสิ นะ นี่
ลูกนี่อ้วนทุกคนวะ ฮะน่ะ
ฮะ
อ้วนทุกคนบ่ลูกนี่
สมบูรณ์ทุกคน
ทุกคนรู้ได้ใครเนี่ย
สมบูรณ์ทั้งบ้านเลย ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
โอ้ย
เนี่ย งาแบบ
สั่งหน่อยสั่งนอกก็ดื้อ
ดื้อนะครับเมษา
มาเร็วมาเร็วสมวัยสมวัย
เฮ้เฮ้
นั่น
สวัสดีครับ
มาหยอก
แดงทันไหม ไหนทำตรงไหน
คันหัว หนักเท่าไหร่เนี่ย10หนัก10
เท่าไหร่นะ
3ดุนอะไรนี่30ดุนอะไร
ผู้ใดแบนนะ
เออ ไม่30
เปิด หัก40
บ่ตอนนั้นมา30ดุนแล้วนะ
อืม
กล้อง กล้องที่มาเฮ้ย
พี่ด้วยพี่ด้วย
โอ้ โอ้ ไอ้มอนี่เนาะ
เจ็บเจ็บเจ็บ
โดน
ก็จะมีพระสงฆ์นะครับในการ จะทำพิธีนะครับ ต่อ
แห่สลับเด็ดอยู่ยิงมือเก้าก็รอ
เมษาเมษานะครับ นี่คือแม่ของปีใหม่นะครับ ต้องมีอะไรแดงสักอย่างแหละ
ใช่ค่ะ
ผ้าปิดปากแดงนะครับอ้าวมีเหลืองด้วยโอ้โห
เสื้อแดงกางเกงแดง
เออไม่แดงก็ชมพู
ถ้าไม่มีอะไรก็ต้องปากแดง
เออ
เสียงไว้
กันแค่สองคน
เออ
มีเติมบ่แดงว่าน้ำ
บ่ค่ะมื้อนี้
คันบ่แดงไอ้เลขบ่มีด้วยจ้า
อุ้ย
เอา ผูกแขน เอาวะ500
เขาเชือกมา เชือกมัดช่วยมันหมด
ดูเมษาครับ เมษาวิ่งเลยแล้วเมษา
เมษาที่ไหนอะโควิด
โควิด เอาละครับ กินบักกอกแล้วนะกินบักยม แม่กินนี่อย่างวะ มันรสชาติเป็นยังไงลองชิมดูสิลูก เออ มันที่ส้มๆแค่วเหรอลูก แม่นติเม โอ้โห มันส้นบางนี่กันนะมันมายืนเบิ่งอย่างวะมึงมาติดใหม่มึงเซ็ตกูแท้ อย่านะมึงอย่านะมึงขาลังกูไว้นะ มองไปก่อนนั่นน่ะโอ้โห ว่าหันนั้น ขาอ่อนนี่สิดอก โอ้ยเตะเดินชนนี่ยังล้มอย่ามาวานะ นักเลงนะนี่ โอ้โห วันนี้นะครับ ผู้ถ่ายทำนะครับ ให้เสียงภาษาไทยโดย Elephant Thailand นะครับ ขอคนละหนึ่งโอ้ยเมษามาหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องช้างพังปีใหม่ครับผม จะได้มีคลิปดีๆให้ท่านผู้ชมดูปีใหม่มาเล่นกับเชือกนั้นเชือกนี้อะไรอย่างนี้นะ ตุ๊ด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 ไปแล้วโอเคครับสวัสดีครับ